เฮ้ย อ่านั่นไงแห่มาแล้ว โอ้โห ตามไม่เลิกจริงๆมัน สวัสดีครับ ผม SveNQ คลิปนี้นะครับผมขอแจ้งทุกคนก่อนว่าผมตัดมาจาก live stream นะครับ ภาพอาจจะแตกเล็กน้อยนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เกม Roblox แบบนี้นะครับผมถูกสร้างขึ้นโดยคนไทยนั่นเองนะครับ นั่นคือ map หก PM หรือ หก โมงเย็นนั่นเองนะครับ มาดูกันว่า map คนไทยสร้างเนี่ยจะน่ากลัวสักแค่ไหนทุกคนครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปทุกคนครับ ถ้าชอบเนี่ยช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับผมใน Roblox 6 PM นั่นเองครับ โอ้โห นี่แหละ พี เอ็ม ของแท้ ก็ใครที่ดูเกมผีแล้วก็ตะแคงดูได้นะ <laughs> มีคนบอกเล่นไงนี่ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้โห เสียงก็หึ่มอ่ะทุกคน เอาตรงๆเลยนะ บอยกับหญิงเหรอ มีให้เลือกผู้ชายกับผู้หญิงด้วยนะครับ เราเอาเป็นผู้ชายอะผู้ชายผู้ชาย โห บรรยากาศเนาะ คือบรรยากาศมันน่ากลัวนะครับทุกคนครับอ๋อฮอหน้าคือเหมือนแบบเลิกลักอะกำลังโหลด เอาเว้ย บรรยากาศไทยๆเลย เสียงชิง โอ้โห เสียงชิงฉาบชิงฉาบชิงชอกชิงชอกเลย Press Studio Presents หลอนนะ แค่นั้นแหละ หก พี เอ็ม แปดสิบ ปีแล้วเหรอโรงเรียนเนี้ยนะเกมนี้เป็นฉาก jump scare และแสงสี
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย
เฮ้ยภาคไทยว่ะ
ใช่ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
อืม ช่วยงานตอนเย็นเลย ก็คือจะเข้าเข้าใกล้กีฬาสีแล้ว ก็เลยแบบมาช่วยวันนี้จนเย็นเลยนะครับ เฮ้ย
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงาน
โอ้โหอาจารย์
ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
อ๋อ ก็ควรกลับไปแล้วจนหกโมงแล้วนะฮะ อาจารย์จะมาทำไมข้างหลังแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
อ๋อลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องเหรอ
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ต้องไปเอาแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านด้วย ไปเอาตรงไหนอะตอนนี้ผมขอมาดูสำรวจก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นม สี่ นะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นยันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะยันนะ ยันแบบยันแปะผนังอะแปะประตูห้องอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอสำรวจก่อน อันนี้ห้องน้ำหญิง ไม่มีป้ายบอกด้วยอะ ห้องเก็บของเหรอ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับ อุ้ย โอ้ยห้องน้ำเหรอ แล้วทำไมป้ายไม่มีบอกเลย อันนี้ห้องยันนะครับ หมวดภาษาไทย แสดงว่าห้องข้างล่างเนี่ยเราสามารถแบบเข้าได้หมดเลยนะครับ เพราะมันเป็นห้องยันไง เนี่ย นี่ครับ น่าจะเข้าได้หมดเลยนะ มีสามชั้นเลยดูดิ หนึ่ง สอง สาม อันนี้มสี่ อ๋อ มัธยมปลายเหรอ อันเนี้ยชั้นสองมันจะเป็นมห้านะ ต้องดูด้วยว่าอันไหนเปิดอันไหนปิดได้ อันนี้ห้องอะไร ห้องเก็บของเปิดไม่ได้ ห้องน้ำ เอ้า อันนี้ห้องน้ำหญิงเหรอ อันนี้ห้องแนว ไหนดูสิ โอ้โห ก็หลอนอยู่เหมือนกันมห้า อันนี้เหมือนจะมียันอยู่ โอเคครับ แบบก็อาจจะไม่ได้กว้างมาก เดี๋ยวเรามาดูชั้นบนกัน ว่ามีไหม อันนี้เหมือนจะเป็นมหกปะ มีห้องยันด้วย วับ โอ้โหคือบรรยากาศอะคือแบบมันได้เลยอะบรรยากาศคือมันเป็นโรงเรียนไทยเลยครับใต้โต๊ะใต้อะไรมันคงไม่มีอะไรโผล่ออกมาใช่ไหมผมขอถามงี้ก่อน เอองั้นเปิดค้างไว้เลยแล้วกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นห้องที่มียันไอ้สามห้องนี่คือไม่มียันและนี่คือทางตันซะด้วยห้องคอมพิวเตอร์ ห้องไหนอะแท็บเล็ตเราอะ ห้องนี้เหรอ อ๋อนี่ยันเต็มเลยครับเปิดไปปุ๊บโอ้โหปิดประตูด้วยได้ไหมนี่ไงแท็บเล็ตเราเยี่ยมไปกลับบ้านกลับบ้านเลยเลย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ใครมาเปิดบทสวด เรียกสิทธิ์เรียกสิทธิ์เรียกสิทธิ์ นี่ไง
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ทำไมยังไม่กลับบ้านนะคะนักเรียน จานผมมาเอาแท็บเล็ตเฉยๆจานโอ้โหจาน
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ผมเอาแท็บเล็ตเฉยๆเอออาจารย์ เออปิดประตูอาศัยหน้า
มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
จานไม่มีมารยาทเลยอีกฝั่งหนึ่งทำไมไม่ปิดให้ผมด้วยอ่ะ
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
กฎการเอาชีวิตรอดเหรอจากผีครูสมศรี ปึ๊บห้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัยอ๋อคือห้องเมื่อกี้ใช่ไหมนำเศษผสมตะปูเนี่ยไปเผาเศษผมผสมตะปูนะฮะเศษผมแล้วจะหาเศษผมมาจากที่ไหนอ่ะ อันนี้อะไรถังขยะไม้กวาดโอ้โหแล้วตอนนี้คือผีโผล่แล้วนะครับ มายัง เศษผมผมจำได้ว่าห้องตรงนู้นน่ะมันสามารถไปได้นะ อันนี้ก็ห้องยันใช่ไหม อันเปิดห้องนี้ก่อนเลยห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีไหม มีเศษผมไหมไม่มีเหรอ เอ้ยมีไฟฉายเอ้ยมีเทียนโอเค เข้ากับบรรยากาศหน่อย มันเดินมาปะน่ะ นี่ไงเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหจาน โอ้โหทำไมมันเดินอย่างนั้นนะ อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ โอ้โหจานมาหายแล้วจานมา มันมันยังไม่ไปอีกเหรอ ผีอาจารย์บักครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว โอ้โหมันกางแขนมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอาจารย์ เฮ้ยโอ้โหเกือบอาจารย์ไปยังอะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยวนะ อาจารย์นี่เริ่มเล่นผมแล้วเนี่ย ผมไปก่อนละ ปึ๊บ ห้องนี้ปลอดภัยเออโอเค เฮ้ยโอ้โห แล้วเพลงโคตรดัง อย่ามาได้ไหมล่ะ เฮ้ย อ่านั่นไงแห่มาแล้วโอ้โห ตามไม่เลิกจริงๆมัน ดักทุกห้องเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว วัด ผม มันเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เข้ามาได้ไงอะ ผมเชื่อว่าไม่ไม่มีใครเจอหรือมีคนเจอแบบนี้แล้ว เออ อาจารย์คืออยากเรียนด้วยหรือว่ายังไงครับโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยอาจารย์เดินเข้ามามาจักอะไรนี่ผมก็ไม่กล้าเดินไปด้วยดีประเด็นน่ะ นั่น นั่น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 แจ็คพอต นั่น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  ผมก็อยากลงไปชั้นล่างอยู่แหละ แต่แบบมันไม่ให้โอกาสผมลงไปเลยอ่ะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหแจ็คพอต เวซี่เดี๋ยวโอ้โห สมศรี โอ้โห แม่งกางแขนมาเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่คือมันดักเลยแล้วเราจะลงไปยังไงอ่ะนั่นนั่นมาอีกแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมันเฮ้ย เอ้า มันติดกระแพงนั่นน่ะครูสมศรีครับครูติด ก็ เออไม่ต้องไปไหนแล้วครูสมศรีน่ะน่ะแล้วผมจะไปยังไงนั่นนะมันเดินติดกำแพงนั่น อืม เอาเอาเข้าไปเดินตรวจทุกเหตุการณ์อะไปแล้วใช่ไหมเอออาจารย์ มันต้องอย่างนี้อาจารย์ โอ้โหอาจารย์เดี๋ยวขอโทษอาจารย์โอ้โห โอ้โหอาจารย์ผมต้องรอให้มันเดินไปทางนู้นน่ะแล้วก็แล้วก็แอบลงไป ไปแล้วเว้ย วิ่งสวนเลย ยังไงเราโอ้โหวิ่งสวนแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ตามมาติดติดตามมาติดติดห้องนี้ห้องนี้เข้าได้ โอ้ยจะบ้าตายแล้วไหนเศษผมผมยังไม่เจอสักอันเลยครับเศษผมเนี่ยนะคือมันไม่ไปไหนจริงๆนะอาจารย์เนี่ยผมพูดตรงๆเลยเนี่ย มันอยู่แต่อย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยไม่ละ อาจารย์หัวโขกกำแพงพูดตรงนี้อาจารย์ไม่ได้ยินหรอกค่อยๆพูดนะไปแล้วนะอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์โอ้โหเรียบร้อย ผมจะขี้อาจารย์โอ้โหอาจารย์นี่แบบในห้องน้ำก็เอานะคนเขาแบบปวดทุกข์ปวดขี้อย่างนั้นต้องเอาหมดอะเอานี่ไงเส้นผม ผมมาเกิดที่ห้องไหนเนี่ย เกิดมห้านะครับแล้วเราต้องเผาที่ไหนชั้นล่างเหรอต้องสู้กับอาจารย์นะครับอาจารย์เหมือนจะอยู่ข้างบนเราเลยครับตอนนี้เนี่ยอาจารย์ยังบั๊กไม่พอใช่ไหมถามจริงๆเหอะเออเมื่อกี้แค่ปวดขี้จะเข้าไปขี้อาจารย์อยู่ไหนอะ อาจารย์มันเบียวเบียวเลยไม่รู้ มันเบียวอาจารย์อะนั่นไงอาจารย์นั่นไง พูดนิดพูดหน่อยไม่ได้เลยเอออ่านั่นไงและอาจารย์จะมายืนตรงทำไมตรงนี้ล่ะครับ โอ้อาจารย์ไปเถอะ โอ้มันใกล้มากเลย คงลงไปแล้วกันทุกคน ต้องลงไปแล้วแหละ ผมว่าอยู่ข้างล่างน่าจะโอเค นี่ห้องอะไร เฮ้ย เอาครับปิดดิครับรออะไรครับพี่น้องเฮ้ยนี่ไง โอ้จุดเทียน โอเคเอาผมไม่เผาเลยครับ อ๋อต้องเผาอย่างนี้เหรอเราเผาได้ประมาณหนึ่งอันละ โอ้โหเออกรีดร้องไปซะอาจารย์โทษฐานที่อาจารย์เข้ามาในห้องเรียนผมเมื่อกี้เข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ต้องหาอีกสองอันนะครับ มันใกล้มากไม่ใช่เปิดประตูไปแจ็คพอตเอาเว้ยเอาไงเอากันเราวะมา โอ้โห มันอยู่ข้างบนครับตอนเนี้ยอาจารย์อยู่ข้างบนครับนะครับทุกคน ก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เฮ้ยห้องยันโอเคเข้าได้เข้าได้อาจารย์มันจะลงมาวะเนี่ยปึ๊บห้องนี้มีไหมไม่มีครับ เฮ้ยนี่ปะนี่ปะ อาฮ่าเจอแล้วครับเศษผมอันที่สองจะลงมาเปล่า จะได้มาไหม โอ้ลงไปแต่ละทีนี่ก็เสียวเสียวนะเอาจริงๆเนี่ยผมขอจะแง้มดูก่อน มันไม่น่ามานะโอ้แต่มันใกล้มากเลยอะ ไป ปิดประตูฟึบอือหือ อืมโดน โดนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ติดกำแพงเมื่อกี้ผมเดินผ่านอาจารย์มาเลยนะ อาจารย์ติดบั๊ก ห้องนู้นเปิดอยู่นะ วิ่ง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  ให้ไวเลยให้ไวเลยเร็วๆคิวๆให้ไวเลยเฮ้ยอุ้ยเจอแล้ว เฮ้ยเยี่ยมเลยครบแล้วครับสามอันแต่โอ้นั่นอาจารย์มาอาจารย์ เออมาอย่างล้ำเหลือล้ำเหลือแปลว่ามาทำไมอีกนะฮะอยู่ห้องนี้ก่อนแล้วกัน มาไหม ไม่มาใช่ไหมมันเหมือนเดินติดเลยอะ เนี่ย เฮ้ยไม่มาเว้ย ปิดประตูเลยครับทุกคนครับเผาอือหือเรียบร้อย อาจารย์ตุยแล้วครับตอนนี้เนี่ย อุ๊ยอาจารย์เข้ามา
ทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรอยู่คะ อ้าวเรียบร้อย อืมอาจารย์ โอ้โหไปแล้วครับ อาจารย์ ทิ้งซอสมะเขือเทศไว้นะครับก็เลยหล่นลงไปเลยนะครับผม
ไปแล้วใช่ไหม
มันไปแล้วใช่มันไปแล้วเพื่อนมันไปแล้วเดินไปป้อมยามตรงไหนอะป้อมยาม โอ้โหอันนี้คืออะไรอะเป็นที่มาร์กอะให้เราไปถูกอะไรเงี้ยเหรอเอาจริงๆนะผมพูดตรงๆเลยบรรยากาศโรงเรียนเนี่ยมันค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับแล้วดนตรีไทยเนี่ยอย่างหลอนเลยเอ้าแสดงว่าเมื่อกี้มันคนละอาคารกันเหรอโอ้นี่มันสนามบาสเหรอสนามกีฬาสีหรือเปล่าอันนี้เนี่ย ฟึบอ่ะอันนี้ไปที่ป้อมยาม
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
<laughs> แล้วทำไมยามพูดเหมือนแบบอันนี้ด้วยอ่ะ
ครูว่ายังไง เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
เออ
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
ฮะเสียอะไรอ่ะ
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
โอ้โหแกเสียห้องพระครู
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
เฉาก๊วยหรือเปล่าของดำอ่ะเอ้ยนี่ไงโอ้โหลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เวลา สิบแปด นาฬิกา
เมื่อกี้ลิขสิทธิ์ผมจำได้เลย แล้วเพลงชาติติดไปแล้ว อ้าวยืนตรงเลย ยืนตรงยืนตรงก่อน
เห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
อืม
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมไม่อยู่แล้วครับผมขอออกก่อน
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเอง
คุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
เออไปกับผมได้ไหมผมกลัวผีไง
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
นั่น กลัวใช่ไหมล่ะยามก็กลัวสิ
ก็ได้
ใช่ไหมล่ะยามยามก็กลัวผมนั่นแหละ
โชคดีล่ะ
โชคดีล่ะ มาด้วยก็ได้คุณเป็นรปภคุณต้องช่วยเหลือนักเรียนเลยโอ้ยตายแล้วทุกคนครับไปห้องพระครูคณิตศาสตร์ชั้นห้าโอ้โหตายหาแล้วโอ้โหแล้วอาคารอย่างใหญ่อะโรงเรียนนี่คือเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากเลยนะ นะครับต้องขึ้นไปข้างบนเหรอก่อนขึ้นไปผมขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับอืมอันนี้เหมือนจะเป็น มันคล้ายๆที่ประชุมอะนะครับเหมือนที่ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยมันมานั่งข้างล่างอะไรเงี้ยประชาสัมพันธ์เหรอ เข้าได้ปะเอาล็อก เข้าไม่ได้นะฮะเอาห้องนี้ห้องการเงิน ผมขอขอเงินหน่อยครับพี่โอ้ห้องการเงินว่างเลยไม่มีใครอยู่สักคนเลยก็ขึ้นไป ยังไงอะตรงนี้เนี่ย อ๋อ อ๋อเปิดตรงนี้โอเค ชั้นหนึ่งทำไมต้องขึ้นบันไดอะขึ้นลิฟต์ได้ไหม เปิดลิฟต์เลย มีเสียงเดินปะข้างบนอะ ใช่ไหมอะใครอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เออใครอยู่เนี่ยห้องนี้เหรอ ลองเปิดปึ๊บโอเค ว้าว ตัวอะไรนะ เอ้ากระดาษนะครับ พรุ่งนี้ฉันไปต่างจังหวัดอะไรอะกลับมาเมื่อลืนเลยเอากุญแจนี้ไปเก็บไว้ห้องนาฏศิลป์เปิดได้ไหมอะเปิดไม่ได้เหรอ นี่อะไรอีกอะ มีป้ายผมฝากกุญแจไว้ที่ห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ผมไปสวนสาธารณะต่างจังหวัดอ๋อกับครูสิริธร
ต้องไปตึกวิทย์อีกเหรอวะ
สิรินธร
จะบ้าตาย เฮ้ย
จะบ้าตาย <laughs> จะบ้าตายบรรยากาศแบบ ผมไม่ค่อยชอบเกมผีไทยตรงนี้แหละเอาจริงๆน่ากลัวตึกไหนตึกนี้เหรอ อ๋อตึกนี้นะครับเอ๊ะเดี๋ยวมีเสียงด้วย เฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
เอาแล้วไง
ไม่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 จริง
ผีรุ่นพี่เหรอโอ้หันมาแล้วครับ ร้อยแปดสิบองศามีการโยกขึ้นมาด้วย เอาแล้วไง ยังไงครับ อะไรอ่ะ เออไม่ไม่อยู่ดีกว่าครับขอขอบคุณฮะ <laughs> แต่ผมไม่อยู่ดีกว่านะฮะแต่ว่ามันอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้เนี่ย ใช่ไหมอ่ะ น่าอยู่ข้างบนนะ โอ้ โอ้ยมาจริงเดี๋ยว เดี๋ยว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  ปึ๊บ เข้ามาไม่ได้เออเกือบแล้วไปทางนี้ไม่น่าเจอนะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปเจอปะน่ะ เสียงมันอยู่ใกล้ๆมากเลยอะไม่รู้จะเจอไหม ห้องไหนอะ อีกชั้นหนึ่งเหรอ มันบอกว่าชั้นอะไรนะชั้นสี่เหรอ ชั้นนี้ปะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงใครเดินแทรกกลับมา ไม่มีเฮ้ยไม่มีไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวนะห้องกุญแจอยู่ข้างล่างนี่ ชั้นสามเหรอ ใช่ไหมลูกกุญแจมันอยู่ข้างล่างครับไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วเจอมันอีกนะ นั่นไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นพี่เดี๋ยว แป๊บนึงพี่พี่พี่ชายแป๊บนึง กำลังจะพูดเลยว่าเออเดินไปเจอมันแน่ๆเลยชะโงกหน้าดูได้ไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย มันหายไปไหนวะเนี่ย มันเดินมาแล้วนะโอ้โหรุ่นพี่มันเล่นทีเผลอครับทุกคนครับไอ้ผีตัวนี้เนี่ยไปเถอะ โอ้โหไม่มันมันกัดไม่ปล่อยอะครับไอ้ผีตัวนี้เนี่ย รุ่นพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ผีตัวนี้นี่ไม่ไปเนี่ยวิ่งสวนแล้วนะอย่าให้ผมหมดความอดทนกับคุณ เฮ้ยโอ้โหมันมันเบียวอะไรวะเนี่ยเออยืนเฝ้าเลยเออ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยออกไปเถอะเออหน้าจุ่มกำแพงครับอืมเออไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้น่ะผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมตายเนี่ยต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยหรือเปล่าหรือแค่ตัวละครผีตัวนี้เฉยๆนะก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนที่ผมตายครั้งแรกอะที่ผมเล่นผีตัวแรกนะมันตายปุ๊บแล้วมันก็ให้เริ่มใหม่นะ เฮ้ยโอ้ยผีผมไม่รีบไปเลย โอกาสทองแล้ว ตามมาหรือเปล่า เฮ้ยเจอกุญแจแล้วทุกคน เจอกุญแจแล้ว กลับไปที่อะไรอาคารพยอมทองงั้นก็ไปทางนี้แล้วกันไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังติดบั๊กอยู่หรือเปล่านะทางนี้จะน่าจะปลอดภัยนะไปที่ประตูไปที่อาคารพยอมโอเคเรียบร้อยผ่าน ผีตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
กว่าจะได้มา แทบแย่เลยนะเรา
กว่าจะได้มาเทพแย่เลยนะเรา <laughs> โอ้โห ตกใจแค่นี้เองเหรอเพื่อน มันต้อง inner อะไรกว่านี้สิไม่นายเจอผีอะมันต้องแบบ พี่พี่พี่มา กลับไปปลดล็อกห้องเวที ชั้นเนี้ยไม่มีผีใช่ไหม ต้องไปชั้นไหน ชั้นบน โอ้โห แล้วบรรยากาศโคตรวังเวงอะ วังเวงมากอะถ้าใครใส่หูฟังแล้วก็เล่นเองเนี่ยผมว่าบรรยากาศมันหลอนมากๆเลยนะ อ่า เรียบร้อยครับ วัด ใครเนี่ย เอาชี้เว้ย ชี้ ชี้ ชี้อะไรอะ ชี้ไปตรงนู้น กุญแจตรงนี้ วัด แล้วให้เข้าไปเนี่ยนะ ถ้าเราเข้าไปมันจะทำอะไรเราไหม อืม ว่าพี่สาว พี่อยู่นี่นานยังอะ นานยังพี่ พี่ พี่เศร้าไหม กุญแจโอเค เข้าไปห้องคณิตศาสตร์นะครับ โอ้โห ห้องคณิตศาสตร์ด้วย ห้องนี้เหรอ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย อะไรวะน่ะ เดินเข้ามาแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว ใครอยู่หน้าประตู โอ้โห จาน โอ้โห เออจาน
นั่งก่อนสิ
นั่งก่อนสิ บอกให้ผมนั่งก่อนนะ
มาเอากุญแจ ครับ
เออ เนี่ยมันต้องเสียงกลัวอย่างนี้สิ มาเอากุญแจครับ โอ้โห อาจารย์ทหาร
ได้สิ
ได้สิ
ทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนนะ
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ เอาแล้วไงผมไม่ใช่เด็กดื้อนะ
ได้ ได้ครับ
ได้ครับ
ง่ายนิดเดียว ลองทำดูสิ
โอ้โห
ได้จะมีรางวัลด้วยนะ
มีรางวัลให้ด้วย ไม่เอาได้ไหมครับ <laughs> ผมไม่เอาได้ไหมรางวัลอะ โอ้โห อาจารย์ไม่ต้องโผล่หน้ามา เอาแล้วไง เดี๋ยวนะ ยิงโง่คณิตศาสตร์ด้วย สามสิบสามป่ะ เอ อา เอ เอ เออ ถูกถูก โอเค ยี่สิบห้าลบเจ็ด สิบแปดป่ะ สิบแปด กดอะไรอะ กดดี สิบแปด สิบคูณสอง อ่า ยี่สิบ ยี่สิบ สิบหารสอง ห้าป่ะ สิบหารสองอะ ใช่ไหม น่าจะห้านะ เอา ความรู้นี่มีทั้งหมด <laughs> โอเค แล้วก็ สิบห้าคูณสอง สามสิบ เดี๋ยวนะ สามสิบหารสอง เท่ากับสิบใช่ไหม ยี่สิบหารสองเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ สามสิบ สามสิบลบกับสิบเหรอ ยี่สิบ ยี่สิบ เอ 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 โอเค เฮ้ย โอ้โห ถูกเฉย โอ้โห วู้ ก็ได้อยู่ แต่ความรู้ผมน้อยไปหน่อย เฮ้ย มึงเอากุญแจมาจากปากเลย ไม่ ไม่เอาได้ไหมครับ เอาคืนได้ไหม โอ้โห จาน จานอยู่ไหมอะ จานไม่อยู่แล้วครับ โอ้โห ทุกคนครับ คณิตศาสตร์คิดเลขเร็ว อันนี้เมื่อกี้เราเจอผีตัวที่สามแล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ มันมีกี่ตัวผีอะ มีใครพอรู้บ้างครับ
พี่ยาม ผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ
พี่ยาม
พี่ยาม
เอ้า
เฮ้ย
เออ
เออ ไม่นะ
พี่ยามได้ซอสมะเขือเทศครับหล่นเต็มเลย
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
เออใช่คนออกไปนานแล้วด้วย ถ้าเป็นผมนะผมปีนรั้วเลยผมไม่อยู่แล้วเอาจริงๆไปยังไงอะอ๋อไปแล้วตรงนี้เหรอ อืมยามโดนกระเสือกไส้ไปแล้วครับตอนนี้เนี่ยเฮ้ยมาแมปต่อไปแล้วเฮ้ย เจอเลย
รอดแล้วใช่ไหมวะ
เออขอให้รอดเถอะ จริง เฮ้ย เอาแล้วนั่นไง
เวรละไฟดับอีก
ไปดับเอ้ยพี่ซับผิดนะซับผิดนะคนสร้าง โอ้โห โอ้ยโดนลากเข้าไป What นี่เราโดนผีลากมาในไอ้ถ้ำเลยเนี่ยไม่ใช่ถ้ำเรียกว่าในท่อระบายน้ำ อ้าวแล้วเมาส์ทำไมมันอยู่ตรงเนี้ย ให้หาอะไรอ่ะหมุนวาล์วแล้วออกไปหมุนวาล์วเหรอวาล์วต้องอยู่สักที่หนึ่งเลยผมว่าไอ้ตรงนั้นไม่ใช่วาล์วปะ อ่า nice โอ้โหวาล์วอันนั้นไม่ใช่วาล์วแล้วอันนั้นไม่ใช่วาล์วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดยังไงล่ะเนี่ย โอ้โหวาล์ว โอ้ my god ตามมาแล้ว โอ้ไม่ไม่ยอมมอบเลยละกันครับทางตันแล้วครับพี่น้องครับ เออเอ้ยวาววาววาวหมุนก่อน ขอหน่อยเออโอ้โหสักวาวหนึ่งก็ยังดีนะ มันหนีไม่ได้ด้วยแล้ววิ่งโคตรไวเลยไม่รู้ว่าใกล้ผ่านหรือยังนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ผมเจอวาวแล้วครับแต่ว่าตายก่อน ตรงเนี้ยอันนี้มีวาวอันหนึ่ง แต่ว่าเราจะหนียังไงเนี่ยแหละอันนี้คือปัญหานะครับ โอเค หมุนแล้วไงต่อ หมุนวาล์วออกโอ้โห พี่ จุกมาสเตอร์จุกผมจุกแล้วเออเออเออจุกก็ไม่รอด แล้วผมต้องหมุนกี่อันเนี่ยมันไม่มีให้บอกเลยนะอ๋อนี่ไงผมต้องเอารายชื่อออกโอเคสองวาล์วแล้วอย่างน้อยก็ save ให้อยู่ แล้วขึ้นยังไงอะเดี๋ยวถ้ามันมาจะขึ้นยังไงอะ หายแล้วล่ะ แบบนี้แล้วกันครับ มีวาล์วหรือเปล่าทางนี้ มีเอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยอ๋อมีที่หลบด้วย ว้าวเอาแล้วเฮ้ยมาเลยมาเลยมาห้าตัวเลย อ่า โอ้มันมันหลบได้นะครับตรงนี้เนี่ยอ่าโอเคครับผม เฮ้ยนี่ไงวาว โอเค เฮ้ยเดี๋ยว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  ขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้โหมาพอดีเลยครับทุกคนครับ เป็นการเล่นโซโล่ที่โคตรยากเลยมันไปแล้วมันไปแล้ว แล้วทำไมกล้องผมยังซูมอยู่อะ ได้ยังไงมันมาแล้ว หลบได้ ถอยหลบได้ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหมันจะกระโดดมาทำไมเนี่ยสวัสดีครับคุณผู้หญิง อ๋อนี่ไงวาวอยู่อันนึงนะครับ ปึ๊บเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย สี่อันโอเค สี่วาล์วแล้วครับตอนนี้ ถ้าตันนี่คือถ้ามันมานี่คือเรียบร้อยเลยนะเนี่ย โอ้โหตันครับ ทางนี้ตัน ปึ๊บ ทางนี้เหรอ เฮ้ยทำไมกล้องมันซูมโอ้โหแล้วมันมาจริงด้วยเดี๋ยว ฟึบ โอ้โห ตรงตรงนี้เราเคยมาหรือยัง อ๋อเหมือนมันจะขึ้นมาไม่ได้ไม่ไปจริงๆเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไปเถอะเพื่อนผมไปผมไปแล้ว อุ้ยโอ้โหโคตรใกล้อ่ะเอาจริงๆใกล้แบบใกล้มากระยะเผาขนเลยนะเนี่ย ไปแล้ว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  ปึ๊บไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย นี่ไงวาวนี่ไงวาวโอเคโอเคโอเค หมุนเลยหมุนเลย ปึ๊บห้าวาวแล้วครับ อันสุดท้ายอยู่ไหน แล้วฝั่งเนี้ย เดี๋ยวผมขอลองเดินไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ ว่าตันไหม ถ้าตันนี่กลับมาเจอมันนี่คือเราตายเลยนะครับ แต่มีท่ออยู่นะ ไม่มีวาล์วเลยเหรอ เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว ผ่านแล้วครับทุกคน โอ้โห ปรบมือครับ อ้าว เอาเลยเว้ย เรียบร้อยครับ เราปิดเราเปิดน้ำใช่ไหมให้น้ำดันขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ ปึ๊บเอาเลยไง cutscene เฮ้ยเอาว่ะ โอ้โห ผ่านยังหรือว่ายังมีอีก ให้ไปทางไหน บันไดเหรอ อ๋อหยิบบันไดมาโอเคแล้วอ๋อแล้วก็มาปีนตรงนี้เหรอ โอเค จัดไป กด E ขึ้นบันได เรียบร้อยผ่านยัง หรือยังไม่ผ่าน หรือว่ายังไง ผมผ่านหรือยัง อุ้ยเราโผล่มาเฮ้ย cutscene แล้วนี่ cutscene แล้วครับทุกคน
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
เออดีใจด้วยเพื่อนโอ้โห ผมก็ดีใจเหมือนกันที่ได้กลับบ้านแล้ว เออถึงบ้านแล้วโอ้ยนอนนอนอืม นอนเว้ย
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวสวัสดีครับแม่ผมกลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
อืมไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
เออ <laughs> ไม่มีอะไร อืม
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
อาบน้ำลงมากินข้าวนะครับ
ครับแม่
โอเคครับแม่ โอ้ยกลับบ้านสักทีโอ้ถึงบ้านแล้วครับโอ้ยยืดหลังสักหน่อยโอ้ยดังก๊อบเลยเมื่อกี้เอาละอาบน้ำก่อนโอ้ย เอาเว้ยอาบน้ำก่อนเจออะไรบ้าอะไรไม่รู้เรื่องราวแปลกๆอ๋อแม่ได้กินข้าวนะครับ
มาลูกมากินข้าว
กินข้าว อืม หมูกับข้าวแม่อร่อยมากเลยอะ
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
อ่าฝันดีนะลูก นอนแล้วครับ โอ้ยในสุดก็ถึงบ้านสักทีนะครับผม เขาอยู่อพาร์ตเมนต์เหรอเขาอยู่หอ เฮ้ยลืมตาขึ้นมา เออกี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย เออ เฮ้ยวัดทำไมมัน เฮ้ยเดี๋ยว
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหทุกคนครับ หก พี เอ็ม ช่วงตอนจบเกมเนี่ยทุกคนครับผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่า sound ประกอบของเกมเกมนี้ครับมันมีลิขสิทธิ์ทำให้เนี่ยโดนปิดกั้นไปสำหรับ map นี้นะครับผมก็คิดว่าเป็น map ที่น่ากลัวอยู่นะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะมี bug อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับมี bug แต่ถามว่าบรรยากาศเกมผมก็ใช้ได้ละสำหรับใครนะครับผมที่อยากมาลองเล่นนะครับก็สามารถลองเล่นได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปแต่โดยรวมนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคนะครับติดตรงผี bug นี่แหละถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมทุกคนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย